เราคงต้องดูแลสุขภาพตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นต้นทุนนะครับ คือมันไม่สามารถที่จะเสกให้ดีขึ้นได้ภายในวันเดียวนะครับ เราอยากแก่แบบมีคุณภาพมากกว่านะครับ สวัสดีครับผมวีรชาตินะครับ นามสกุลวงศ์ภัทรทิติครับ ก็ปัจจุบันทำงานทางด้าน ไอทีนะครับ อยู่ที่สถาบันการเงินแห่งหนึ่งนะครับ เนื่องจากเราทำงานทางด้านไอทีนะครับ ก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างทำงานตลอดเวลานะครับ วันธรรมดาก็ทำทำงานตั้งแต่เช้าจนดึก วันเสาร์อาทิตย์ก็ทำด้วย เพราะฉะนั้นในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพเนี่ยจะมีค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็พยายามเจียดเวลามาออกกำลังกายนะครับ ก็คือการวิ่งนะครับ เราคงต้องดูแลสุขภาพตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ คือหมายถึงไม่ใช่รอเกษียณนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยร่างกายก็อาจจะไม่ได้มีต้นทุน ในการดูแลรักษาสุขภาพมาก่อนนะครับ เราอยากแก่แบบมีคุณภาพมากกว่านะครับ คือปกติก็เป็นคนที่ไม่ทานอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเนื่องจากพอดีศึกษาข้อมูลจากข้อมูลที่ได้รับมานะครับ ถ้าเราทานตัวนี้แล้วมันจะช่วยให้เรา มีคุณภาพชีวิตในอนาคตที่ดีขึ้นนะครับ อีกอย่างคือถ้าพูดไปแล้วเราก็อยากจะอยู่คู่กันไปเรื่อยๆนะครับ แหม่มเขาทานคนเดียวแล้วผมไม่ทานเนี่ย เดี๋ยวผมจะไม่แข็งแรงเท่านะครับ ก็เลยต้องแข่งกันนิดนึง ตัวเองไม่ค่อยสังเกตตัวเองนะครับ ต้องให้คนอื่นบอก ก่อนหน้านี้ก็เป็น work from home นะครับ พอกลับมาที่ทำงานปุ๊บเนี่ย น้องที่ออฟฟิศคนหนึ่งเขาเจอเราวันแรกเนี่ย เขาก็ทักเลยว่าเออทำไมหน้าตาใสขึ้นนะครับ ตอนนั้นต้องบอกว่าใส่หน้ากากด้วยนะ แต่เขาบอกว่าเขาดูจากหน้าผาก คือหน้าผากมันใสขึ้นนะครับ เขาก็ถามว่าเออไปทำอะไรมานะครับ อย่างผมเนี่ยก็ช่างตัดผมเขาก็จะบอกว่าอืมผมยาวเร็วนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ อย่างอื่นก็จะเป็นเรื่องของการนอนแต่คือนอนง่ายนะครับ ก็อันนี้ก็อาจจะมีส่วนช่วยบ้างนะครับ จริงๆเราอยู่ในสังคมที่แบ่งปันข้อมูลนะครับ เรามีความรู้หรือว่าเรามีข้อมูลที่ดีๆเนี่ยครับ คิดว่าข้อมูลนั้นจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นนะครับ ผมคิดว่าเราเราก็สามารถที่จะพูดหรือว่าแชร์ไปได้นะครับ เพราะว่าคนที่ได้ได้รับข้อมูลก็จะได้นำไปประกอบการพิจารณานะครับ ตั้งเป้าหมายไว้นะครับว่าในอนาคตเนี่ยเราก็คงต้องการที่จะมีอายุมากขึ้นอย่างมีคุณภาพนะครับ ก็คือสามารถดูแลตัวเองได้นะครับ ไม่เป็นภาระกับคนอื่น สุขภาพนี่แหละที่อยู่กับเราตลอดไปนะครับ ใช้ร่างกายของเราอย่างเหมาะสมนะครับ คือไม่ใช่หักโหมจนเกินไปนะครับ สุขภาพดีไม่มีขายนะครับ ถ้าเกิดต้องการอยากได้ก็ต้องทำด้วยตัวเองนะครับ คือมันไม่สามารถที่จะเสกให้ดีขึ้นได้ภายในวันเดียวนะครับ